เมื่อกี้มึงได้โทรหากูวะ
ขอโทรศัพท์หน่อยได้ปะ ขอโทรศัพท์หน่อยได้ปะ
คุณครับทำของตกอะครับ
โอ๊ยไม่ใช่ของฉันหรอกค่ะ คุณคะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยมึงหยุด ดูดิ
เออ นี่
โอ้โห
มือถือก็มี
เฮ้ย มือถือเครื่องเนี้ยกูขอดิ
เฮ้ย
รุ่นใหม่เนี่ยกูอยากได้มานานแล้วก็ส่วนเงินก็แบ่งกันคนละครึ่งไง
อะไร ไม่ได้ ของทุกอย่างอ่ะ ต้องแบ่งครึ่งเนี่ยอย่างโทรศัพท์รุ่นเนี้ยก็รุ่นใหม่ ขายได้ราคากว่าตั้งเยอะ บ้าเปล่า
เอางี้ กูขอโทรศัพท์แล้วมึงเอาเงินไปเลย
แค่เงินเนี่ยนะ โอ้โห ขอร้องเถอะ เนี่ยของเนี่ยที่ได้มาแบ่งครึ่งก็จบแล้ว
เอางี้ เดี๋ยว มึงเอาโทรศัพท์เครื่องเก่ากูไปได้เลย แล้วมึงเอาเงินไปด้วย ส่วนเครื่องเนี้ยกูขอ กูอยากได้มานานละกูจะเอาไปอวดสาว
อวดสาว โอเค
เฮ้ย กูให้แต่เครื่อง กูไม่ได้ซิมมึง
โอ้ แม่ง ขี้งกชิบหาย
โอ้
เอาโทรศัพท์กูคืนมา
ไอ้ power มึงจะมาอำอะไรกูเนี่ย
เอาโทรศัพท์กูคืนมา
เอา ไอ้ห่านี้เล่นไม่เลิก คนจะหลับจะนอน นี่มันตี 2แล้วนะเว้ย เชี่ย ปิดเครื่องแม่งเลย โอ้ เนี่ย มันเข้าในห้องกูได้ไงอ่ะ เตะแม่งเลย
ขอโทรศัพท์หน่อยได้ปะ ขอโทรศัพท์หน่อยได้ปะ เอาโทรศัพท์กูคืนมา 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 เอาโทรศัพท์กูคืนมา
โหลพาวเวอร์ กิมได้โทรหากูวะ
อะไร มึงจะโทรมาทำไมตอนนี้วะ คนก็จะนอน
อะไรของแม่งวะ กูว่ากูฝันไปจริงๆวะ ช่างแม่ง
เอาโทรศัพท์กูคืนมา ขอโทรศัพท์หน่อยได้ปะ ขอโทรศัพท์หน่อยได้ปะ เอาโทรศัพท์กูคืนมา ขอโทรศัพท์หน่อยได้ปะ เอาโทรศัพท์กูคืนมา
ไม่เอาแล้ว
เอาโทรศัพท์กูคืนมา
ไม่เอาแล้ว
เอาโทรศัพท์กูคืนมา
ไม่เอาแล้ว
เอาโทรศัพท์กูคืนมา
เอาไปเลย เอามาขอโทษครับผมไม่เอาแล้ว
เอาโทรศัพท์กูคืนมา
เมื่อคืนโดนเล่นทั้งคืนเลยว่ะ
ก็โดนทั้งคืนเหมือนกันแบบเต็มเม็ด เต็มหน่วย
เอาไงดีวะ คนหรือผีวะ
ก็ผีดิวะตัวเมื่อคืนเลยน่ะกูไม่เอาละกูไม่เอาละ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 กูกลัว
เดี๋ยว ผีอะไรมันจะออกมาวันแสกวะ งั้นเอางี้ มึงเอาไปคืน
มึงแหละ
ไม่มึงเอาไปคืน
ไม่มึงอะ
ไม่มึงนั่นแหละ
ไม่มึงอะ
มึงเอาไปคืน
มึงแหละ
งั้นเอางี้ ไปด้วยกัน
พี่แยม ช่วงเนี้ย เกิดแต่เรื่องแย่ๆอะ ล่าสุดก็โดนกระชากกระเป๋าไปแล้วของสำคัญก็อยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลย ของสำคัญที่พี่ให้ก่อนที่พี่จะสิ้นใจอะ โทรศัพท์ของพี่ก็อยู่ในนั้น พี่แยมช่วยดลบันดาลให้ได้กระเป๋าคืนด้วยเถิดนะพี่นะ ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่ง สาธุดลบันดาลให้หนูได้คืนด้วยเถิดสาธุนะพี่นะ
มึงอยากได้ของกูไม่ใช่หรอ
อยากได้เหรอ มึงอยากได้เหรอ
อยากได้เหรอ
มึงอยากได้ของกูเหรอ หักคอมึงให้ตายเลยดีไหมฮะหักคอมึงให้ตายเลยดีไหมฮะ ไม่เอาแล้วเหรอไม่เอากลัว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  ไม่เอาเหรอ
กูถามว่ามึงอยากได้ของกูไม่ใช่หรอ
นี่มันสองคนที่ขโมยโทรศัพท์ไปนี่หว่า นั่งบ้าทำอะไรตรงนี้วะ เดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจ
อยากได้แล้วครับอยากได้แล้วครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณตำรวจ
มึงสองตัวเนี่ย ยังอยากได้ของกูอยู่ไหม
ดิฉันที่แจ้งความเรื่องโจรสองคนที่ขโมยกระเป๋า
อยากได้แล้วครับอยากได้แล้วครับ
มึงเอาอีกไหม ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ
มึงชอบไม่ใช่หรอของคนอื่นฮะมึงชอบไม่ใช่หรอ ฮะ
มึงเอาอีกไหม
มึงเอาอีกไหมฮะ
กูถามว่ามึงอยากได้ของกูไม่ใช่หรอ